Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, with me. เกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดแล้วก็ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูดท้องเกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง เงินเท่านั้นที่knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีๆจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิว พวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน ฉันเกิดมาเพื่อปังและสีเทาคือพลัง รถถ้าไม่รู้ไม่อยากเอาตูดไปถูเบาะ but I'm not ตุ๊กตาหน้ารถ ขอโทษนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารักแหลมฉุนหลวยสูแหลมฉุมหลวยสูแหลมฉุนหลวยสูแหลมฉุมหลวยสูพวกเราปาร์ตี้กันอยู่บนเรือยอชต์ไม่เกาะพวกไฮโซมีเงินซื้อมาก่อน Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You want to get around with me, with me, with me. เกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดแล้วก็ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูดท้องเกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง ได้กินอะไรแพงๆชีวิตดีดีคน follow ใน ไอ จี ฉันจะแบรนด์ Gucci Hermès Chanel หรือว่าจะ แอล วี เปิดตู้แต่ละทีแทบจะทับตัวพี่ เป็นกูมันไม่ง่ายสไตล์แบบว่าเซ็กซี่ ไม่ต่างจากพี่มืดที่ก็โดนบูลลี่แต่ไม่สนอะไรทั้งนั้น กูอยู่ใน big yacht เพราะว่ากู work hard กูก็เลยต้อง play hard รู้ไว้เลยว่าฉันเด็ด You rocking with the best นะพยามาแล้วยะตัวแม่มัน